สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง โอ้ ช่องอะไรครับ วันนี้จะมาเล่นเกม Five Nights at Freddy's ซึ่งผมไม่ได้โหลดมาธรรมดา ผมโหลดเวอร์ชั่นที่เอาไว้แกล้งไอ้พวกแฟน ไอ้พวกอะไรก็ไม่รู้ จำไม่ได้อะ ไอ้พวกเฟรดดี้ ไอ้พวกหุ่นผี มาแกล้งพวกหุ่นผีหลอกวิญญาณหลอนเว้ย โหลดมาจาก Happy Mod ทุกอย่างไม่จำกัด มึงโดนแกล้งแน่ รับสายตรงไหนวะ มองไม่เห็น ไม่ต้องพูด วันนี้ผมจะมาแกล้ง ผมจะทำตัวไอ้เหี้ยเลย แบตไม่มีทั้งหมด ผมจะมาแกล้งไอ้พวกนี้โดยเฉพาะ เอาชิกเกอร์ มองอะไร มองหน้าอยากจะตบเหรอเพื่อน
เดินไปกดเลือกตรงไหน เลือกตรงไหนดูแล
เอาชิก้าไปนี่เลย
ไปไปไป
What the fuck? ชิก้าแดกข้าว เดี๋ยวชิก้าแดกข้าวเสียงดังยังวะ
นี่คือตึกของเรา นั่นคือบ้าน
ไอ้เหี้ย ชิก้าแดกข้าวโคตรเสียงดังเลย
นี่คือบ้าน
เอาชิก้าไม่แดกข้าวแล้ว เอา ชิก้าแดกข้าวเสียงดังชิบหายเลย มองเลย อยากโดนตบว่ะ บอนนี่ เอ้า ไหนวะ โอ้ย เชี่ยวาร์ปมานี่เลยเหรอ ตีกูไม่ได้หรอก กูปิดประตูแบบไฟ แบตเตอรี่ไปลดหรอก อี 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 กูจะมาตบมึงโดยเฉพาะเลย
มันจะเป็นอย่างนี้แหละ
บอนนี่กูก็ยังอยู่ตรงนั้น
อันนี้
ชิก้ามองควยเลย มาดูชิก้ากินข้าวกัน มองอะไร เอ๊ะมองอะไร หน้าตาบอนนี่ไม่เฮียมากเลย บอนนี่มึงไปอยู่ทำไมในห้องน้ำอ่ะ อ๋อที่เก็บ supply เหรอ ไม่รู้ ไหนวะเพื่อนมองไม่เห็น
เราทำขอทำการ
กูมองไม่เห็น กูไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย นอกจากตัวเวน กูเห็นเสื้อสีฟ้า ลนเออตี 5ละ ง่ายดี ง่ายดีอะเฮีย
โอ้โห
เราไม่ได้มาเล่นแบบจริงจัง เรามากวนตีน เออคืนที่สี่ไอพวกน่าเกลียด เขาบอกว่าคืนนี้จะมีพวกฟ็อกซี่มากันแล้ว กูไม่สนไม่แคร์หรอก โทษมันเหี้ยอะไร กูมองไม่เห็น
เราไปกิน เราอยู่บ้านไม่ได้ที่บ้านมีเด็กอยู่สองคน
มองควยอะไรชิก้า เออ แล้วกูจะด่ามันว่ามองทำไม กูก็ไม่เห็นหน้ามันอยู่แล้วเพราะวะ
ขออภัยด้วยที่ทำให้พูด
เอ้ยฟ็อกซี่มาแล้ว <laughs> เหมือมึงติด <laughs> ไอ้พวกน่าเกลียด ชิก้า มึงไปทำอะไรในห้องน้ำ ไปแดกขี้แทนข้าวเงี้ยอะ โอ้ โอ้เฟรดดี้มาได้ไงอะ ไอเชดดี้ ไอ้ดี้ไอเฟรดดี้อยู่ไหน เฟรดดี้อยู่ไหน อ้าวเห็นแต่บอนนี่เอ้ยบอนนี่เพื่อนอยู่ไหนอะ เพื่อนมึงหลบอยู่ใต้โต๊ะเหรอ เอ๊ะ
ขอโทษนะ
มองอะไร แล้วชิก้าอยู่ๆก็วับอยู่นี่ เหี้ยไม่อยู่ตรงนี้ด้วยกันเลยสามตัว
เฮ้ยทำไมไม่
เพื่อนหาย หมดตัว
เดี๋ยว
อีบอนนี้ อีบอนนี้ เฟดดี้ล่ะ ผมหาเฟดดี้อยู่ เจียไม่มีหาไม่เจอ
จีนี่
เป็นไร มันผิดพลาด ก็รู้สึกผิดอยู่แล้วที่ต้องมากวนตีนไอ้พวกหุ่นเปรตผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน แม่งก็จับสแกร์กู กูมองไม่เห็นหน้ามันเลยซ้ำมั้ง ถ้ากูเปิดกูโดน jump scare แน่เลย กูโดน jump scare แน่เลย โอ้ยมันกลับไปอยู่นู่นเลยโยมองหัวเลย ฟ็อกซี่แน่จริงก็มาดิ แน่จริงก็มาดิเออกล้ากว่าเอ้ยแน่จริงก็มาดิฟ็อกซี่ เอ้ยม่านมันเปิดแล้ว ม่านฟ็อกซี่มันเปิดแล้ว มันพร้อมวิ่งมากระโจนใส่หน้ากูแล้ว มันหลบอยู่ข้างกำแพงตรงนี้แน่ๆเลย มันหลบอยู่ข้างกำแพงรอ jump scare แล้วมันก็หนีกลับไปแล้ว ไปอยู่ในห้องซักผ้าแล้วก็กลับไปอยู่ที่เดิม ชิก้าที่กำลังหาข้าวแดก เฮ้ยทำไมมันเพิ่ง6 โมง 6 โมงตอนที่มันค้นหาข้าว เดี๋ยวตะมูตะมามที่ผายเลย วันนี้มากวนตีน ไม่ใช่จะมาเล่น เพราะแบตเตอรี่มันไม่ทั้งหมด มาถึงมันก็มาเร็วจังเลยนะในห้านี้ เร็วรีบมาดิเอ็น กากว่า ทำไมมีเสียงโกลเด้นเฟรดดี้ วะ หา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 พ่อแกสิ อุ้ย นี่ไง สัมภเวสีอยู่นั่นไง นั่นไงเฟรดดี้อยู่นู่น คุณเห็นลูกตามันไหม หน้าอยู่ตรงหน้าลูกตามัน อีบอนนี่ก็เข้าไปอยู่ในคอกเดิมโว้ยโดนสองฝักเลยอยู่ นี่แบตเตอรี่กูไม่หมดหรอก อยากเจอโกลเด้นเฟรดดี้ว่ะ มันจะสักที่ไหนวะโกลเด้นเฟรดดี้ ต้องกดจมูกเฟรดดี้20 ครั้งหรือเปล่าวะ ไม่รู้ชิไม่มีอะไรเกิดขึ้น ชิก้าผู้แดกขี้หายไปไหนแล้ววะ Where the Foxy ไอ้เฟรดดี้มันเข้าไปทำไมใน kitchen อะ ถ้าไอหุ่นผีหลอกวิญญาณหลอนมันอยู่ในห้อง kitchen มันจะมีเสียงเฉพาะของมัน ไอชิก้า น่าจะเป็นเสียงแดกข้าว <laughs> ที่เราได้ยินกันเฟรดดี้ก็เป็นเพลง ส่วนบอนนี่น่าจะเป็นเสียงกีตาร์ซึ่งฟ็อกซี่ไม่มีทางไป หรือเปล่า แบงค์ที่แบ็คซัมเมอร์ อ๋อ บอนนี่ไปอยู่นี่ ถ้ากล้องพังนี่ชิบหายเลยนะเว้ยถ้าเกมนี้มันมีระบบกล้องพังนะเว้ย ตัวอะไรอยู่ในนี้วะ เฟรดดี้ใช่ไหม ทำไมเฟรดดี้อยู่ในนี้เสียงมันไม่ใช่เพลงวะ 6 โมงแล้ว แกหนีไม่พ้นฉันหรอก มันจะมีกี่คืนกันแน่วะ Good job Sport ไมค์สมิธ ได้เงินมา120 บาท เอ้ย120 เหรียญก็ถือว่าคุ้มค่า อ้าวได้หนึ่งดาว มีคืนที่หกด้วยเหรอวะ เออ กูมากวนตีนอยู่แล้ว ไป เงี้ กูมากวนตีนอยู่แล้ว ไม่ใช่ Golden Freddy มาตั้งแต่ต้นเกมเลยนะเว้ย ถ้า Golden Freddy แม่งโผล่มากูจะเอาโผล่ตาย โอ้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 เอ้ยอย่ามาเอ้ยฟ็อกซี่ อีออกอี้ อย่าเพิ่งมานะเว้ย เดี๋ยวมึงจะวิ่งชนบอนนี่หัวแตกตายกระจุยกระจายกลายเป็นเศษขยะนะเพื่อน ตัวบอนนี่บอกเลยว่าแตกแน่ๆ ตัวแตกเลยอ่ะ แตกเป็นส่วนๆเลยอ่ะ อย่าวิ่งชนบอนนี่นะเพื่อนอ๋อบอนนี่ออกแล้วมึงวิ่งได้ อ๋อกดจมูกเฟรดดี้ไม่ได้ กดจมูกเฟรดดี้ไม่ได้ โอ้ my god อ่ะมาแล้วเหรอเอ้าก็ไม่บอกโอ้ What the fuck? ตีหนึ่ง เอ้ย ชิก้า เฟรดดี้มึงเข้าห้องน้ำหญิงเหรอเหี้ยเฟรดดี้เข้าห้องน้ำหญิง อุจาดมากไอ้เชี่ยดิมันก็ไม่โผล่มานะโผล่มาดิเงาโผล่มาดิเร็วฟ็อกซี่โผล่มาดิเร็ว รอพ่อมึงตัดริบบิ้นเหรอฮะเร็วไอเวนรออยู่ฟ็อกซี่ก็ไม่มาง่วงง่วง ไอ้เชี่ยนี่ทั้งชิก้าทั้ง เอามันนั่นเลย ก็ไม่มาสักทีอะฟ็อกซี่ รอพ่อคุณตัดริบบิ้นอยู่เหรอ ผมกลัวโดนโกลเด้นเฟรดดี้ jump scare ผมแค่มากวนตีน ผมไม่ได้มาเล่นโว้ย ฟ็อกซี่ก็ยังไม่มาเช่นเดิม ไอ้นี่ก็เข้าห้องแล้ว ไอ้นี่ ฟ็อกซี่ก็ยังไม่มา มีคืนที่ 6 ด้วย เอ้า ไม่เห็นมีโกลเด้นเฟรดดี้เลยอ่ะ หลอกลวง หลอกลวงว่ะ ได้มา 120 อีกแล้ว จบแล้ว The End The End แล้ว The End แล้ว อันนี้ผมโหลดมาจาก Happy Mod นะ ถ้าคุณอยากจะโหลด ได้ 2 ดาว มี Custom Night ด้วย ถ้าผมเล่น Custom Night ผมจะได้ดาวที่ 3 20 20 20 เงี้ย คืนที่ 7 ไอ้เหี้ย คืนที่ 7 แฮ่ช่วยไม่ได้หรอกแป๊บนึง เล่นเกมอยู่ เดี๋ยวออกไป เฮ้ไอผีเวรอ่ะ นี่ดูดูดูมันไม่มีทางเข้ามาได้แล้ว <laughs> โอ้ยเหี้ยมากันแล้วเหรอ โอ้ฟ็อกซี่ ฟ็อกซี่หัวโขกแล้วก็หน้าแตกไปทีหนึ่ง แล้วก็ไปที่เวสฮอล นี่ระดับ 20 20หมดเลย <laughs> เออ โอ้ เอ้ย เฟดดี้มันก็เอากับเขาด้วยเหรอ ไอ้นี่ก็แดกข้าว เฟดดี้มึงเอากับเขาด้วยเหรอ Oh my god. Oh fucking what the fuck. เฮ้ยเฟรดดี้มึงมาพร้อมกันสองตัวเลยเหรอ ว้าว น่ากลัว มองอะไร มองอะไรเฟรดดี้ โอ้ย โอ้ เฟรดดี้มันจ้องจะเล่นผมอยู่ นี่ แน่จริงก็มึงก็โกรธดี แน่จริงก็โกรธดี แน่จริงก็โกรธดี มานี่สิเองน่าเกลียด วู้ Easy. วู้ custom นะ4/20ว้าว <laughs> Easy มัน easy <laughs> เราไม่ได้มาเล่น เราไม่ได้มาจะทำสถิติ แต่เรามากวนตีน โอ้ what the fuck อยู่ๆกับ Facebook คุณอาจจะเห็นใช่ไหม นี่ ว่าแบตเตอรี่มันไม่ลดเลย เพราะผมโหลดโปรมาเกรียนไอ้พวกสัมภเวสี อ้าวไอ้เหี้ย โทรศัพท์บั๊ก จ้างแม่ง ผมไม่สามารถเห็นที่ปิดประตูฝั่งนี้ได้ และผมก็ไม่สามารถเห็นคนตรงนี้กับตรงนี้ได้ แต่ผมต้องดูเอา โอเค ยังอยู่ตรงนี้กันหมด Easy ละ Easy ละ Easy ละ เรามาแค่กวนตีนเว้ย Easy Easy จัดๆเลย 20กับ20อะเออ Easy Easy เลย ยำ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  บิดขี้เกียจสักนิดสักหน่อย ตี 4 แล้ว โอ้ 2 ชั่วโมงเอง Easy Easy จะจัดเว้ย เปิดไฟฝั่งนี้ไม่ได้ โอ้ฟ็อกซี่มาอีกแล้ว เอียเฟรดดี้กดจัดค้างอยู่ตรงประตู cam 4 cam 4B อะค้างอยู่ตรงนั้นเลย เออ ใน เอ้ย night ที่ 7 ตี 5 ละ easy ในการเก็บดาว easy จัดนะครับทุกคน <laughs> เราไม่ได้มาเล่น เรามากวนตีน เอ้ยอ่ะ 6 โมงแล้ว ว้าว ผมอยากรู้ว่า ในเกมนี้ มัน Golden Freddy มันโผล่ออกมาได้ไหม ใช่ Golden Freddy อ้าว โดนไล่ออกเขี่ย อยากรู้ว่าเกมนี้สามารถไอ้นั่นได้ไหม แบบให้ Golden Freddy มาหลอกเราได้ไหม อยากรู้ ถ้าเกมนี้มันมี Golden Freddy ที่สามารถหลอกเราได้ก็ดีเยี่ยม 3 ดาวโว้ดูที่ unlock กันเลย เอ้ยทำไมมีฟ็อกซี่กูไม่ มีครบแล้ว นี่ล้อใบง่อยๆ Survival Kit 175 ไอ้เหี้ยนี่ 35 อยากซื้ออ่ะ เอ้ย อยากซื้อ Error อ๋อ อันนี้ไง มันเปิดปิดได้ Radar map บอกทุกตัวที่อยู่ใน map เปิด Night อ๋อ นี่ไง เปิดตรงนี้ไง แต่ละคืนมันจะเร็วมาก ผมเปิดไว้ power แบบ ultimate แบบ unlimit เว้ย ไม่มีทางหมดเว้ย ถ้าอยากให้ผมเล่นแบบธรรมดา บอกไม่ได้เลยนะ ผมจะปิดตรงนี้ ปิดตรงนี้ แต่เปิดตรงนี้ไว้ เพราะว่าผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย <laughs> back ถอยหลังไป มันมีไอ้นั่นไหมอะที่เรียกว่าอะไรสักอย่างนี่แหละ พรุ่งนี้กวนตีน Five Nights at Freddy's ภาค 2 เดี๋ยวรอมาภาค 2 รอตอนเย็นนี้ได้เลย ไม่พรุ่งนี้ละ เย็นนี้เลย เพราะฉะนั้น bye bye.